ชาวบ้านนับร้อยคนรวมตัวกันต่อต้านรักษาการเจ้าวาดวัดนาแลอำเภอศรีชนนะคะโดยให้เหตุผลนะคะว่าไม่มีความโปร่งใสในหลายเรื่องค่ะไม่สามารถที่จะชี้แจงข้อสงสัยได้ก็ทำให้ทางเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นยืนยันที่จะจบปัญหาเรื่องภายในนี้นะคะในสองวันนี้ค่ะ ชาวบ้านทายกทายิกาวัดสโมสรสันนิบาตหรือว่าวัดนาแลตำบลเสาเผาอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชยังคงรวมตัวกันต่อต้านรักษาการเจ้าวาดที่ถูกส่งมาจากภายนอกค่ะโดยคณะสงฆ์บริหารในระดับอำเภอซึ่งเป็นที่ชาวบ้านเสื่อมศรัทธาแล้วก็มีข้อกังขาหลายเรื่องนะคะให้เข้ามาบริหารจัดการวัดท่ามกลางการไม่ต้อนรับของชาวบ้าน
นี้นะครับ ทีนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาตามขั้น
ทั้งยังมีการขึ้นป้ายไม่ต้อนรับพระสงฆ์อย่างน้อยสามรูปเข้ามาในวัดอย่างเปิดเผย โดยเย็นวันนี้หลังมีการนัดหมายเชิญฝ่ายคณะสงฆ์อำเภอศรีชนเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายมหานิกาย ในอำเภอศรีชนสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครศรีธรรมราชสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชมาร่วมหารือเพื่อการจัดงานพระราชทานเพลิงศพพระครูอินทวัชรคุณหรือหลวงพ่อเพชรพระมหาเถระซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านก่อนหน้าคณะบริหารสงฆ์อำเภอศรีชนก็ได้ส่งพระสุรศักดิ์จิตมั่นมารักษาการเจ้าวาดท่ามกลางการไม่ยอมรับของชาวบ้านแล้วก็มีข้อสงสัยถึงความไม่โปร่งใส รวมทั้งพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ด้วยค่ะ หลังการเปิดประชุมพระสิริคณาจารย์เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งถูกนิมนต์มาเพื่อพิจารณาประชุมการจัดการ พระราชทานเพลิงชาวบ้านก็ได้ยืนยันว่าจะต้องขอให้จบปัญหาที่เกิดขึ้นในวัดก่อนโดยขอให้รักษาการเจ้าวาดนั้นพ้นจากตำแหน่งไปก่อนที่จะมีการจัดการเรื่องอื่นท่ามกลางเสียงสนับสนุนของชาวบ้านค่ะ ตัวแทนชาวบ้านก็กล่าวถึงความไม่โปร่งใสโดยฝ่ายสงฆ์เนี่ยจะต้องตอบคำถามแต่ไม่สามารถตอบได้ก็ทำให้ชาวบ้านนั้นส่งเสียงแสดงความไม่พอใจค่ะจากนั้นตัวแทนชาวบ้านก็ได้เปิดเผยข้อมูลความไม่โปร่งใสเช่นการนำเงินไปซื้อเก้าอี้การรื้อเปลี่ยนกล้องวงจรปิดทั้งวัดความพยายามในการจ่ายเงินซ่อมแซมศาลาที่อยู่ในสภาสวยงามอยู่แล้วพร้อมทั้งจัดทำเอกสารข้อสังเกตถึง สิบสี่ ประการที่ฝ่ายสงฆ์ไม่สามารถจะชี้แจงได้ บรรยากาศก็ยิ่งตึงเครียดค่ะชาวบ้านยืนยันที่จะเปลี่ยนตำแหน่งรักษาการเจ้าวาดให้เป็นพระสงฆ์ที่อยู่ภายในวัดให้เป็นไปตามคำสั่งที่หลวงพ่อเพชรนั้นได้สั่งเสียก่อนที่จะมรณภาพ ต่อมาบรรยากาศก็เริ่มทวีความตึงเครียดขึ้นเมื่อพระราชปริยัติเวทีมีท่าทีที่แข็งกร้าวก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านนั้นไม่พอใจพระสิริคณาจารย์เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงขอยุติปัญหาดังกล่าวให้จบภายในสองวันค่ะ